Five, four, three, two, one.
ครับสวัสดีครับก็สวัสดีท่าน รองผู้อำนวยการนะครับคณะวิทยากร แล้วก็คณะครูผู้เข้ารับการอบรม การสร้างสื่อออนไลน์นะครับด้วยโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะทางท่านรองผู้อำนวยการกับทีมงานนะที่ ได้มีแนวคิดนะที่จะ อบรมโปรแกรม โอ บี เอส ให้กับคณะครูของโรงเรียนชุมชนบ้านบางโคเรานะครับซึ่ง ในยุคนี้นะครับเป็นยุคดิจิทัลนะที่ รูปแบบเนื้อหาการสอนเนี่ยอยู่ใน โลกออนไลน์ซะเยอะ นะก็ประจวบเหมาะกับช่วงที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยจำเป็นที่ต้องเรียนอยู่ที่บ้านนะอยู่ห่างกันนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับผมก็ได้ศึกษามาพอสมควรนะซึ่ง ในทั่วไปเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยคือพวกนักแคสเกมทั้งหลายนะเล่นเกม โชว์นะซึ่ง เขาเป็นแสดงตัวเองในคอนเทนต์ของ YouTube นะ ซึ่งทำให้สามารถเห็นตัวผู้ ผู้พูด บวกกับเกมที่เขากำลังเล่นอยู่ได้นะอันนี้โปรแกรมนี้ผมก็เชื่อว่านะครับทางคุณครูเนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ดัดแปลงใช้กับการสอนนะอย่างเช่นคุณครูอาจจะเปิด PowerPoint นะแล้วก็ให้เห็นหน้าของคุณครูด้วย เปิด YouTube โดยที่มีคุณครูอยู่มุมจอข้างล่าง คอยอธิบายคอยกำกับนะเพื่อให้เด็กเนี่ยเข้าใจไปในทิศทางที่ คุณครูต้องการ นะ ซึ่งเห็นได้ชัดนะในยุคนี้เนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นนะถ้ามันจำเป็น อย่างในหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเช่นสสวทเนี่ยก็นิยมใช้นะนิยมใช้ทุกท่านที่ได้เคยรับการอบรมก็จะเห็นว่าทางสสวทเนี่ย ใช้โปรแกรม โอ บี เอส เนี่ยในการ อบรม มาตลอดนะซึ่งก็ทำได้ดีนะครับวันนี้นะครับวันนี้ก็ผมมีความคาดหวังนะครับที่วันนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามเนี่ย จะนำเอาความรู้ในการอบรม โอ บี เอส เนี่ยไปใช้ในการสร้างสื่อออนไลน์นะครับแล้วก็ใช้ในการสอนนักเรียน ต่อไปในอนาคตถึงแม้จะหมดสถานการณ์โควิดแล้วคุณครูก็สามารถนำความรู้นี้ติดตัวไปแล้วก็ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้การอบรมนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบคุณมากครับผม